โอเคผมวันนี้ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นะผมซึ่งตอนนี้ตู้ Z ครับผมก็เป็นทางด้านของมิสซิครับผมซึ่งผมสุ่มไปแล้วนะผมว่าเอ่อประมาณ หมื่นกว่าเพชรมั้งนะผมแต่ว่าไม่ได้เลยนะผมไม่ได้มิสซิสักตัวเลยนะมาเราก็จะทำการสุ่มเลยนะผมท่านผู้ชม ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะโอ้โหคือแบบว่า อ่ะตีไปเลยประมาณ เก้าพัน เพชรอะนะผม เพชรที่ผมมีตอนนี้นะคือแบบว่าจะได้หรือไม่ครับผมมาลุ้นกันนะฮะ คือแบบผมกดออกผมกดรัวๆเลยนะผมผมกดแบบหมดทั้งหมดไอเปิดทั้งหมดเลยนะเพราะว่า กลัวท่านผู้ชมแบบว่าจะรอนานครับผมซึ่งผมก็จะรีวิวไปด้วยนะผมไอในเกมนี้นะ ในคลิปนี้เออใช่นั่นแหละ โอ้โกคูออกมาบ่อยมากโกคูห้าดาวเนี่ย มาเราลองใช้ step ของรุ่นน้อง ดูนะผมรุ่นน้องแถวบ้านเขาบอกว่าถ้ากดหนึ่งรอบแล้วก็กดไอ แล้วก็กดอ่าแบบว่ากดสิบครั้งอะนะผมมันก็จะแบบว่ามีโอกาสได้เอา เฮ้ยก็ได้อยู่นะก็ได้แบบว่าตัวห้าดาวเยอะอยู่นะเมื่อกี้นะผมท่านผู้ชมคือแบบว่าก็อย่าลืมเอาสูตรไอ้นั่นไป ใช้ด้วยนะผมไอ้น้องแถวบ้านนะฮะ แล้วผมก็กดรัวๆเลยนะครับผม เทพเทพเจ้ามังกรบอกว่าเฮ้ยมึงเรียกอะไรนักหนา <laughs> โทษทีนะผมที่มีคำหยาบนะโอเคท่านผู้ชม คือแบบว่ามีใครอยากได้มิสซีบ้างโอ้โหตอนนี้เหลือเก้า หนึ่งเอ้ยเหลือแบบหนึ่งพันเก้า นะผม เฮ้ย หนึ่งพันเก้าแล้วโอ้โหครั้งสุดท้ายเลยทีนี้ ท่านผู้ชม เหลือครั้งสุดท้ายแล้วผมไอ้นี่เลยนะผมไอ้นี่เลย ผมขอ speed up เลยนะผม โอเคฮะคือแบบว่าผมขอไอ้ อะไรอะเขาเรียกว่ารีเอ่อเออย่อยเออใช่นะผมย่อยนะเออนั่นแหละ เรียกตามเข้าไป ครั้งสุดท้ายผมขอมอบความรักให้กับการกดการคลิกครั้งนี้ ขอมอบความรักซึ่งปานความรักนั้นก็เป็นปานแห่งความรัก ขอมอบความรักไปให้แก่นิ้วชี้ของผมครั้งนี้ขอให้ได้มิสลิเถอะ จะได้หรือไม่โอเคกาอาละออกโอ้โหตัวสีดาวออกผมว่าผมหมดละหวังแล้วแหละท่านผู้ชม ขอโทษด้วยนะที่มีคำพูดติดๆขัดเพราะว่ารู้สึกว่า นอนน้อยช่วงนี้ผมเพราะว่าเล่นดึกมากกว่าจะฟาร์มเพชรฟาร์มอะไรได้แล้วมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูโอเคผมเปิดทั้งหมดเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มิสซีรีหกดาว ท่านผู้ชม เฮ้ยมันมาได้ไงโอ้โหคือแบบตอนนี้มือสั่นมากกดไอ้กากบาทไม่ถูกเลยเมื่อกี้ เฮ้ย มิสซีรีหกดาว ท่านผู้ชม เฮ้ยคือผมคิดว่าผมไม่ได้แล้วอะคือผมคิดว่าเอ้ยโอ้โหไม่ได้แน่นอนเลยเฮ้ยทำไมมันได้อะ เฮ้ยพลังแห่งความรักกันเลย เฮ้ยพลังแห่งความรักจงโปรยไปซิมบงสกุระคางิโยชิ เอาคนละเรื่องละ เฮ้ยท่านผู้ชมคือแบบ เฮ้ยอะไรมันจะเฮ้ย เฮ้ยพลังแห่งความรักมีจริงเออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ว่ามันมีไอเอฟเฟกต์ด้วยนะผมไอมิสลีนะซึ่งผมคิดว่าภายภาคหน้าเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่า rare แน่ๆนะผม ซึ่งตอนนี้ผมก็มีแชงกินธรรมะอะไรเยอะแยะมากมายผมที่เป็นตัว rare นะฮะ ถ้าใครอยากแลกก็มาบอกผมได้ผมโอเคท่านผู้ชมคือแบบว่าเข้าไปทดสอบกันเลยนะผมนะท่านผู้ชม ไป โดยมิสลิตัวเดียวเลยนะ อ่าเราก็เอาเอ่อด่านฝึกฝนครับผมสตาร์ทครับผม สตาร์ทเองครับผมหรือว่าสตาร์ทเสื้อนั่นแหละถ้าเป็นแปลเป็นภาษาไทย นะ ท่านผู้ชมคิดว่ามันโหดป่ะตัวนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไอเล่นดูเลยอะ แต่ แต่รู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายความโหดนะมิสลีอะ เพราะว่าครั้งแรกมันโจมตี มันโจมตี หมื่นเอ็ดอะนะผมหรือว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะฮะ คือโจมตีโหดมากและระยะก็ไม่ใช่ใกล้ๆอะ ระยะเท่าไหร่เนี่ยประมาณเนี้ย ระยะสี่สิบเออ เฮ้ยคือระยะก็ได้อะแล้วเออการโจมตีผมว่าช้าไปนิดนึงครับผม แต่ว่าก็เหมาะสมกับ damage อะเนาะ เฮ้ยตะกี้นี่มัน buff เงินเหรอ ตะกี้นี่ buff ตังค์เหรอท่านผู้ชม เฮ้ยผมดูไม่ทันน่ะ ถ้าใครเห็นก็ช่วยบอกด้วยนะผมมัน buff อะไรนะซึ่งเหมือนจะ buff ตังค์นะเมื่อกี้ โอเคผมเรามาเสกมอนเลยนะฮะโอเคฮะเรามาดูกันครับผมว่ามิสซิลิมันจะโหดแค่ไหนครับผมซึ่งผมคิดว่ามันมีกลิ่นอายแห่งความโหดอะ เฮ้ยคือแบบ โอ้โหบางครั้งแรกโจมตีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเลยเหรอ คือแบบ ขนาดผมยังไม่อัพเป็นเวลตันนะเนี่ย เฮ้ยมันน่าแปลกมากท่านผู้ชมคือแบบ เฮ้ยคืออะไรอะ โอเคครับผมการโจมตีแรกนะฮะก็จะเป็นเอ่อการโจมตีแบบ เอ โอ วี แบบวงนะฮะ ครับผมก็จะโจมตีเออทำไมเอฟเฟกต์มันไม่อลังการสักเท่าไหร่เลยวะ อุ้ย ก็พอได้อยู่ท่านผู้ชมเอ้ยเรามาดู นี่ฮะ ก็โจมตีเป็นวงอ่ะนะผมโจมตีเป็น เอ โอ อี ก็ดีแล้วอ่ะ นะเนี่ย เอ โอ อี แบบวงอ่ะ อันนี้ก็เอาไปครับผม คาร์เลิฟเหรอ ถ้าผมไม่ สะกดภาษาอังกฤษไม่ออกหรือว่ายังไงผมก็ต้องขอโทษด้วยครับผมซึ่งตอนนี้ก็การโจมตีอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน นะฮะแล้วก็ระยะในการโจมตีหกสิบครับผมแล้วก็เอ่อ การโจมตีความเร็วในการโจมตีอยู่ที่หกวิครับผมเฮ้ยตอนนี้กลายเป็นโคนแล้วเว้ย เฮ้ยหายากนะเนี่ย ตัวละครที่โจมตีเป็นโคนนะโอ้โหตอนนี้อุ้ย ทำไมมันใช้ตังค์อัพไอ้ น้อยมาก แล้วทีนี้ ดู damage ดิ ไม่เป็นตัวต้นเกมที่ดีมากเลยเนี่ยท่านผู้ชม มันสามารถที่จะแบกไอ้ story ได้เนี่ยผมว่าเนี่ยเฮ้ยเจอตัวที่มาทดแทนไอ้อีวานแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเจอตัวที่มาทดแทนไอ้คูซันได้แล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ยคือเป็นตัวที่แบบว่าโอ้โหท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยเก่งอ่ะ ดูดิสามหมื่นโจมตีหกแสนอ่ะ หกแสนจะเจ็ดแสนอ่ะต่อไปโจมตีเก้าแสน ใช้เงินอัพแค่ เนี่ยแค่เจ็ดแสนเองอ่ะ นะผม สำหรับผู้เล่นแบบว่าผู้เล่นเวลน้อยที่แบบว่าอ่ายังไม่ได้แบบ อะไรมากมายครับผมซึ่งสามารถที่จะเอาไปแบบ ลงอินได้เลยนะ ใช่ปะ คือแบบคิดว่า damage มันจะได้มากกว่านี้อีกปะท่านผู้ชมคิดว่าหรือว่ามันจะอยู่ที่เก้าแสนหรือว่า ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูขั้นในการอัพวิสลิอ้าวเดี๋ยวขั้นสุดท้าย โจมตีหนึ่งละเอ้า มี buff ของไอชาลอนด้วยเอ้ยไม่ใช่ buff ของโกคูแบ็ก โกคูแบ็กกับซามัสครับผม แล้วเรามากดดูนะฮะ ปึ๊บเข้าไปโอ้โหโจมตีไปสองล้านสอง เฮ้ย เอ้าอันนี้มัน bug เหรอ ท่านผู้ชมคือแบบว่าอันนี้มัน bug เหรอ เฮ้ยหลอกลวงอ๋อ เฮ้ยคือแบบ โมเดลโมเดลก็ทำออกมาสวยแล้วอ่ะ ผมว่ามันไอ้นี่ได้อะเนี่ยมันไปต่อได้เนี่ยสำหรับการลงอินเนี่ย นะผม สำหรับการลงอินที่แบบว่าคนที่แบบว่าเลเวลน้อยอ่ะนะผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมจุ๊บๆ